มาเล่น เอ๊ะ มาดูในตอนนี้ เรามาดูอยู่ในช่อง Posh baboon เดิม เอาละ Roblox จะมาเล่นเกมกันนะครับ ผม โอ้ คือวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox แบบที่มีชื่อว่าเดิมนั่นแหละ แมปสงครามโลกที่หนึ่ง ซึ่งผมปิดเสียงไว้ ทำให้ไม่ได้ยินอะไรเลย ใช่ ทุกอย่างจริง มาเริ่มเลย ตอนนี้เราอยู่เป็นฝั่งออสเตรียฮังการี ที่ต้องมาบุกเจ้าพวกรัสเซีย บุกเร็ว พลทหารทั้งหลาย พี่น้องบุกเลย เฮ้เฮ้ ทีม ไปเพื่อนบุกได้เลย เพื่อนเป็นไมเคิลแจ็คสัน จักรวรรดิออสเตรียฮังการี เฮ้ย ไม่โดน บุก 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 เอ้ย เอ้ย ลัดคิว มาดิ เฮ้ย เองประเทศอะไรเนี่ย ออสเตรียฮังการีเปล่า ใช่เพื่อนเปล่า เฮ้ย เพื่อนทางนั้น ตาย เออ ตายสอง มาเพื่อน เพื่อนบุกแล้ว เกมนี้ต้องใช้เวลา เออ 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 นี่ โดนปืนกลตาย เพื่อนยิงมัน ยิง ยิง ระเบิด เฮ้ย เปิดมาก็จะชนะแล้ว เฮ้ย คลิปนี้จะ 2 นาทีไม่ได้นะ เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่ละ เราต้องเล่นต่อ โอเค เรามาลองดูดิว่าเราเหยียบระเบิดตัวเองตายเปล่า แต่ตายแน่นอน อันนี้ต้องใช้แรง 12 เลย แต่เราแค่แรง 10 โอ้ มาเริ่มกันเลย เราควรเอาอเมริกา พาม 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 อเมริกา ผมรักอเมริกา ใครรักอเมริกาบ้าง ผมนั่นหนึ่ง พวกเรา ชาวอเมริกา อันนี้เยอรมัน เอาเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้ โอเค ต้องเป็นเยอรมันนี่แหละ ของดี ไปเยอรมันแล้ว เอาเฮ้ย อ๋อ เจ็ดเลย สี่ มา Mortar Strike คือไอเนี่ย โกงมากนะไอ้ Mortar Strike เนี่ย แม่งสามารถแบบ คือมันโกงอะคือมันยิงแล้วมันพอเราส่งไปที่ไหนที่มีศัตรูนี่ โอ้โห ตายแน่ไอ้ศัตรูอะตาย เอาเว้ยมาผิดฝั่ง ไปบุกบุก อย่าให้ไอ้พวกอเมริกาบุกดินแดนเราได้ไอ้พวกอเมริกาเดี๋ยวแกต้องโดนลำแสงพิฆาตเอ๊ะพลังพิฆาตดวงตาของฉันนี่ลำแสงพิฆาตดวงตาโอ้ยมีระเบิดโอ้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 ยอดีเว้ยสองอ้าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบุกได้เลยบุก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 เอ้ยยายอ๋อเพื่อนนี่ว่าสายย่ออ้ายจะโดนยังไงวะกล่องอันนี้เป็นเมดิกเป็นหมอหมอพอดกลับมาแล้วน้องทำคลิปเกิน16 นาทีเพราะอะไรไม่รู้วันนี้เราเป็นหมอหมอต้องช่วยรักษาคนไงเรามีโอกาสชนะใช่อาโมดิอัสอะไรมัสเกนะอัมซัมบิกอิสเบริกบีไฮอาโมดิอัสอะไรมัสเกนะอัมซัมบิกอิสเบริกบีไฮอัมซัมอัมซัมมะคซันอัมซัมบิกอิสเบริกบีไฮ I thought I was a gonna I'm some big at my got behind.
ผมร้อง Ich bin Soldat เพลง Ich bin Soldat มาเป็นเพลงต่อต้านสงครามเฮ้ย ผมได้ข่าวมาว่าในถังมันมีแมวถังไหนนะที่มันมีแมว ทางไหนทางไหน โอ้มอต้าสปอตต้าก็ยิงรัวจังเลยบรูมบรูม เอ้ยใครบาดเจ็บโอ้ ผู้คนล้มตายฮะ อ้าย อ้ายมันมาแล้ว มันบุกมาแล้วถึงเวลา ไรเดอร์ ไม่ไรเดอร์ เบลูก้าเทรักของเรา อัมมุสมิสเกซันอัมมุสมิกแม่ก็ใหญ่ เบลูก้ามันเป็นปืน ตอนนี้ทหาร เรามีโอกาสชนะ โอ้ หมอ หนีกันหนีหนีหนี ไปหาหมอก่อน หมออยู่ไหน นี่ไม่ใช่หมอนี่บาดเจ็บจะตายแล้วหมอช่วยผมก่อน Medic Medic ไม่ โอเค thank you เรา ทางด้านนี้ อะไร อ้า อ้า เอ้ยมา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 ดิเออ อ้า เพื่อนไหนมันบุกเราได้ ไม่นะ มันใกล้ถึงเวลาสมควรแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ โอโน่ยายทำไมพวกเรากำลังจะแพ้เนี่ย I'm zombie, it's better than cousin. I'm the zombie, it's better copy ให้ อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว คือผมต้องจะไปละ มันผมห้ามไม่ถึงแบบมันนานเนี่ย 10 นาทีละ ผมแบบคามิกาเซ่ ตาย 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 อื้อ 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 เอ มันถือเวลาสมควรเวลาครับ สวัสดีครับ